เอาแบบนี้ไหมนี่มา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  ดีไหม
ก็ได้
เฮ้ย
ประธานกู้ ไม่มีธุระอะไรแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อไม่มีแล้วเลิกงานเถอะ
ค่ะ
เจ้านายคะฉันขออนุญาตลางานไม่ไปส่งคุณได้ไหม
เพราะอะไร
นัดเพื่อนไว้นะคะพวกเขารอฉันอยู่
ก็ได้ไปเถอะ
ขอบคุณค่ะ
ให้ฉันไปส่งไหมคะ
อ๋อไม่ต้องหรอกยังมีแบบแปลนต้องแก้คุณกลับเถอะ
ได้ค่ะ คุณก็รีบกลับนะคะ
ได้
อืมทางนี้ทางนี้ จะกินอะไรหน่อยมะ
กินไม่ลงหรอก
นายอย่าเศร้าเลยนะขืนยังเป็นแบบเนี้ยฉันจะอารมณ์เสียไปด้วย
ไม่ใช่ จะบอกให้นะ
ไม่จริงมั้ง
ถ้าเธอให้ฉันเล่าคงสักสามวันสามคืนเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง
เอาแบบนี้ไหมนี่มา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  ดีไหม
ก็ได้
เฮ้ย ไม่กินจริงเหรอ
โอ้ยไม่กินกินไม่ลง
งั้นเดินไปเล่าไป
ได้
อืม
สามสอง หนึ่ง
เจียงเสี่ยวหนิง งานสังสรรค์ของคนสามคนมีความสุข
ชวนชวนเห็นโมเมนต์หรือยังอะ
โมเมนต์อะไรอีกแล้ว
นี่ไง นี่เด็กที่นายพูดถึงครั้งก่อนใช่ไหม ทำรูปหัวใจด้วยอะดูสิ
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยก็แค่เพื่อนนัดพบปะสังสรรค์กันน่ะ
กับเราก็เคยพบปะสังสรรค์ตั้งหลายครั้งก็ไม่เคยเห็นพวกเธอโพสต์โมเมนต์เลยนี่ เวลาแบบนี้นายอยู่นิ่งเฉยไม่ได้นายเพิ่งบอกกับฉันว่านายชอบเจียงเสี่ยวหนิง นี่เป็นปรากฏการณ์แรกที่นายชอบคนอื่นนิ่งดูดายได้เหรอ
ไม่ใช่ ฉันยังไม่ได้บอกรักเลย ฉันกับเจียงเสี่ยวหนิงตอนนี้เป็นแค่พนักงานกับเจ้านายเท่านั้นแหละ
ยังจะมาหัวรั้นอีก
แต่สำหรับว่าที่สถาปนิกคนหนึ่งก็ดูตื้นเขินไปหน่อย
ก็ใช่ไง ตื้นเขินที่สุด หน้าตาก็หล่ออยู่หรอก แต่ก็ไม่ได้หล่อมากอะถ้าเทียบกับฉัน กับนายก็ยังห่างกันอยู่มาก
สุนทรีห่วยไร้รสนิยม
ใช่ นายดูทรงผมสิ นี่มันลุกอะไรเนี่ย เส้นผมก็ไม่เท่าไร แล้วนายดูถ่ายรูปท่าหัวใจ ทำมือกับเจียงเสี่ยวหนิงก็แล้วไปหรอก ทำไมต้องมารวมกับเยียนเหยียน
เอ๊ะ ทำไมทำกับเจียงเสี่ยวหนิงก็แล้วไปแต่กับเจ้าเหยียนไม่ได้ล่ะ
ไม่ได้ทั้งนั้น เกมนี้เราต้องกู้คืน หรือไม่ก็ พรุ่งนี้ไปสารภาพรักกับเจียงเสี่ยวหนิงเลย
แบบนั้นไม่ได้ ถ้าเกิดอีกสามเดือนด็อกเตอร์ยังคิดหาวิธีไม่ได้ จะทำยังไงล่ะ ถ้าฉันเกิดคบเจียงเสี่ยวหนิงแล้วสุดท้ายฉันเหมือนกับคนพิการล่ะ คงไม่ดีกับเธอหรอก
เหตุผลนายไม่แย่เกินไปหน่อยเหรอ บอกมาดีกว่ากลัวสารภาพรักแล้วถูกปฏิเสธ เสียหน้าทำตัวไม่ถูกใช่ไหม จะบอกให้ขืนเป็นแบบนี้ยังเสี่ยวหนิงก็คงไปกับชายอื่นแล้ว ถูกเด็กเมื่อวานซืนตัดหน้านั่นแหละที่ขายขี้หน้า
แน่ใจเหรอว่าตรงนี้
แน่สิ
งั้นทำไมยังไม่มาล่ะ
นั่นสิ ฮะ นั่นไง
เขาเหรอ
อืม
จะไหวเหรอนะ
ไหวนะ
มาแล้วค่ะ คุณเพิ่งไปเองนี่ทำไมมาอีกแล้วล่ะ
ไม่ทราบว่าใช่บ้านคุณเจียงสาวน้อยผู้น่ารักอ่อนโยนที่สุดบนจักรวาลไหม
เธอหลับแล้วนะ ฉันไม่ได้สั่งอะไรนะ
ผมไม่รู้หรอกแต่ที่อยู่ระบุเป็นที่นี่เธอหลับแล้วคุณรับแทนก็ได้นี่
ฉันรับแทนเธอก็ได้
เออค่อนข้างหนักนะ คุณเป็นผู้หญิงยกไม่ไหวหรอก ไม่สู้เรียก แฟนหนุ่มสามีมายกให้
ฉันเยาวชนหญิงโสดทั้งคนมีแฟนที่ไหนกันล่ะคะยังไม่ต้องพูดถึงสามีเลย
อ๋อเออให้ผมช่วยยกเข้าไปไหม
รบกวนด้วยค่ะ
อ๋อ เออให้วางตรงไหนครับ
วางไว้ในบ้านเลย
อ๋อครับ
พี่ครับเขาจะลงมาเมื่อไหร่ถ้าผมเสียเวลามากรายการอื่นปิ๋วหมดแล้ว
นายไม่ต้องไปสนพี่คนนั้นแล้วเดี๋ยวพี่คนนี้เพิ่มให้อีกร้อยรายการเลยดีไหม
ร้อยรายการก็เกินไปผมเป็นพนักงานมีจรรยาบรรณห้าสิบก็พอ
ห้าสิบใช่ไหมได้ห้าสิบตามใจเลยนะเดี๋ยวฉันขึ้นไปดูหน่อยรอตรงนี้นะ
ครับ เร็วๆนะ
เจ้านาย
เอ้า ทำไมมาอยู่เนี่ย โอ้ฉันมาหาเฉิงหรานนะฉันโทรไปเขาไม่รับเขาอยู่ไหม
ชวนช่วยฉันด้วย ชวน
เจ้านายอย่าเข้าใจผิด เมื่อกี้ฉันดื่มเหล้านิดหน่อยแล้วหลับไป ตื่นมาก็เห็นเขาสวมชุดพนักงานส่งอาหารมาหาพี่เย็นเหยียน เธอบอกว่าเล่นเกมคอสเพลย์กันอยู่
เล่นเกมเหรอ
ประธานกู้เข้ามาเล่นด้วยกันหน่อยไหม
เออผมขอผ่านก็แล้วกันเกเกมนี้ดูไม่ค่อยเหมาะกับผมเลยอีกอย่างนะผมมีแบบอะไรที่ต้องแก้อีกเยอะเลยอ่ะจริงสิหนิงเธอจะกลับบ้านไหมฉันจะแวะไปส่งเอง
คะ ไม่ค่ะเจ้านายคืนนี้ฉันนอนค้างที่นี่
อ๋อ เอ้ยเออ
เออก็ได้ถ้างั้นฉันไม่กวนแล้วไปก่อนนะ
ชวนเออเออรอด้วยอ่ะโอ้ย
หนอนนี่นี่ โล่งแล้ว สบาย เสี่ยวหนิงไปนอนกัน
สองคนนั้นดูแปลกๆยังไงอยู่นะ